สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากัน คลิปนี้มารีวิวค่ะ รีวิวมะกรูดเชื่อมให้กับ FC ดูค่ะ EP ที่ 28 นะคะ FC ขานี่ค่ะ สวยสวยสวยเป็นมันเงางามเลยค่ะนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ FC ค่ะ แซ่บๆค่ะ อร่อยเลิศรสสุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะนี่ค่ะ มะกรูดเชื่อมคำพันธุ์สวยเลิศเลยค่ะ อร่อยอร่อยอร่อยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ FC ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ